อะไร
กลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว
เนี่ยสาวนุ่นมารอผู้บ่าวตั้งแต่เช้า
ดูมารอผู้บ่าวตั้งแต่เช้า
พี่ยังไม่เห็นหน้าแฟนนุ่นเลย
มีวี่แววที่จะมาเลยอ่ะ
โดน
ยังไม่มี
กะสีทาอาย
โดนปันใด
โดนปันใดน้องกะสีรอ
สีรอ นี่พี่แววจะมายัง
ยังเลยอ่ะโทรหาซิฮัลโหลที่รัก อยู่ไหน
ทักลี่
จะกลับบ้านแล้วเนี่ยรอนานแล้วรอตั้งแต่เที่ยง
บ้าเปล่าเนี่ยคุยคนเดียวเนี่ย
ไม่มาเลย 6 โมงเย็นแล้ว
ผู้บ่าวทิพย์เหรอ
ฮะ
แมนแฟนทิป
ผู้บ่าวทิพย์เหรอ
อีผู้บ่าว
ใช่คนที่เปิดตัวไหมนะ <laughs> คนไหนนะ
บอกหรอก
บอกนี้อยาก
คนไหนเอ่ยอยากเห็นหน้าจังเลย
คนไหน
จะขับรถอะไรมานะ
เจ๊จ๋าคอยเบิ้งคลิปนี้คอยเบิ้งคลิปเราคอยกันหัวเด้อ
อะไร
ยัง
เนาะ คนถ่ายคลิปอยู่ก็มาเปิดหมอลำนี่ละเด้อ
มันมาติดโอ้ติดวะ เดี๋ยวพ่อก็อยากหัว
โอ๊ยทำไมผู้บ่าวไม่มาหาเลย
เขาจะขับรถอะไรมา
รอนานแล้วอ่ะ
รอนานแล้ว
ไม่มีวี่แววว่าจะ
โอ้ยขับคันนี้มาหรือเปล่านี่เหรอ
นี่เหรอ คันนี้เหรอ
หุยแรงไม่เบรกด้วย
ฮะเขามากับเมีย
ไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยอ่ะผู้บ่าวอยู่ไหนอุ้ยรอนานแล้วอ่ะทำไมนานจังวะ กลับบ้านดีกว่า บ๊ายบายนะคะค่อยคุยกัน
บายบาย เดี๋ยวพ่อกับแม่โทรตามแล้ว
นี่นะ จะกลับแล้วนะพ่อกับแม่ นี่นะเรามาหาพี่ๆจริงๆนะเราไม่ได้
บายบาย
ออกเลาะไปไหนนะคะ
ใช่ไหม เมื่อกี้มาจากไหน เอารถมาจอดไว้ที่อู่ช่างเจตั้งนาน แล้วคนไปไหนมา
คนก็ไปเลาะมา
ขับรถน้ำมันหรือเปล่า ช่างเหี่ยวใส่ท่อเสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม จะได้กลับบ้านแล้วเย้ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
แมนกินหมูปิ้งนิดเดียว โอ้ยไม่ใช่หมูปิ้งนี่ไก่ย่าง ไม่ต้องแปลกว่าทำไมถึงผอม
กลับแล้วนะ
ไม่ต้องถามนะ
พี่จี อ้าวเขารู้
อ๋อ
กลับบ้านแล้วนะ
ถอยถอย
เรามารอตรงนี้นี่ ไม่เอาน้ำลงอ่ะ
อ๋อ พี่รู้แล้วว่าทำไมเขาจอดแบบนี้ เขาจอดตรงนี้
อะไรนะ
มาแม่ลูกใช่ไหม มาสองเหรอ
อะไร
พ่วงเลยใช่ไหม ดู
ไม่
ฟังเสียงท่อก่อน โอ้ แหม ทำท่อเสร็จแล้ว จะกลับแล้วบอก
กลับแล้ว สวัสดีค่ะ
อืม
กราบงาม
มารอผู้บ่าวทั้งวันไม่มีใครมาห
น่าสงสาร
ช่างเหี่ยวกลับบ้านแล้วเด้อ
า
มารอผู้บ่าวจริงสวัสดีค่ะ
ไหนพี่ตีวะ พี่ตี
ตี
กลับบ้านแล้ว ไปส่งหนูไหม
จ้าสวัสดีจ้า
ไปส่งหนูไหม
ปลอดภัยฮะ
ไปส่งหนูไหม
ผมไม่ได้ไปส่งพี่ต้องไปเอากระท่อเหมือนกัน
เอาอยู่ไส
บุรีรัมย์เดี๋ยว
เขานัดตั้งแต่โมงเขาปิดร้านแล้ว
เอาไว้5 โมงไม่รู้กี่จานเนี่ย
โอ้ย อันนี้มันถึง6 โมงแล้วนะ9 5 โมง เขาปิดร้านนี้แล้วพ่อแห้ง
ยามไหนสิฮอดบ้าน
6:30
เอาจะไปจริงนะ
ไปที่นี่เลย
เด้งนะ <laughs>
ไปจริง
ไป เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปไปเดินทางปลอดภัย
ใช่
ๆต้องใคร
เอาพวกพี่เจอแล้ว
นั่นแหละบึงนั่นแหละ กลับอะไร
รถสาวนุ่น
ว่าจะพาไปกินเนื้อย่างซะหน่อย
จอดรถเรียงกันเลย
เอาพี่มาหน่อยครับรถเนี่ย
เอาไปวะ
ไปปะ
ไม่ไป
เป็นไร หลวงผู้เบา
นายผู้บ่าวฮะ นายผู้บ่าว
เฮ้ย วัด
เอ้ย นายผู้บ่าวขี่รถพ่วงมาบ่ นี่มารอทั้งวัน
ไฟสีชมพูด้วยความรัก
อู้ไฟสวยเท ไปใส่ไฟมาใหม่เหรอ
อ๋อ
โอ้ย โง่
จะกลับบ้านแล้วไปปะ
ไปว่ะ
เอ้ยไม่ไปไม่กลับบ้าน
เอาไหนบอกว่าจะกลับบ้าน
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนเลย
เฮ้ย
ผู้บ่าวมากันแล้ว อุ้ยมันจะกลับบ้านผู้บ่าวมาพอดี
อืมอุ๊ย
อุ้ยโดนด่าแน่เลยคลิปเนี้ย
ทำไม ดูเป็น มาแล้ว นี่เหรอผู้บ่าวที่บอกว่าจะมาหา
แล้วผู้บ่าวอ่ะ
แอบถ่ายเอง
นี่เหรอคนนี้เหรอ
เอ้ามันจะไม่มี
คนนี้ใช่ไหม <laughs> ที่เธอใฝ่หาทั้งวันเนี่ย
ใช่อุ้ยคนนี้
ที่เธอเรียกร้องทั้งวัน เขาหลอกให้มารอตั้งแต่เที่ยง
นี่ใครมาเนี่ย
เขาหลอกเอาไหนบอกจะกลับบ้านไม่กลับ โอ้อะไรวะ
ยกหัวไม่ได้ พอเมื่อจี
เอานั้นลง
โอเคกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายเอา ตลอดเสลเด้อเมื่อกี้เป็นการแสดงนะคะ
ไหนบอกว่าจะกลับบ้าน
น้องหลอกเล่นเฉยๆนะคะเป็นการแสดงนะคะทุกคน
เขาหลอกให้รอทั้งวัน
แล้ว คลิปนี้ก็ดราม่าอีกได้ประเด็น
โอ้ ไปใส่ไฟมาใหม่สวยเลย สีชมพู พี่เอ๋ไฟสีนี้ดูไปดูมาสวยอ่ะเนาะ
โอ้สีนี้สวย
เออ ดูอ่ะมันดูแบบหวานๆออกมีความรัก
มีใครถามด่า ไปอะ
เออเดินหาเขาเลยเออ
เดินไปหาเขาเลย
เขาไม่ลงมาเดินไปเลยเออ
ยังไม่ลงไปเลย แล้วผู้บ่าวร้อยเอ็ดล่ะ
ตก ไม่เดี๋ยวคิดว่าจะคนที่เปิดตัว
เข้าใจดิ
คนไหน
ไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่
เร็ว
ก็คนนี้แหละ
คนที่
คนนี้ใช่ไหม เดินไปหาเขาหน่อยเอา
นึกว่าแต่คนที่ขึ้นสถานะด้วยไม่ใช่นี่หว่า
ก็บอกทางไหน
อุ้ยคือเขาอายอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ย
แสดง
พูดสูบหลังใส่จะปากนี่นะ อย่างเป็นนะ ไปวันนี้มาหาสาวเหรอฮะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
ลีลาแท้
คิดว่าสาวสิ
เขาอุตส่าห์รอทั้งวันไหม
เองไม่ต้องอายหรอก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เย้ ไอ้แนวนะเด้
มาเจอผู้บ่าวแบบ
อ นี่พี่มาคนเดียวนะ อุ้ยมีคู่ถ่ายหน้ารถแล้ว
งุย
ถ่ายวะ
งุยงุ
ลงมาโว้ยบักผู้บ่าวลีลาบักห้านี่
ย
สลักโคนะ
ว้าย
เฮ้ยสลักโคนะ ยืนมุมนี้ ยืนมุมนี้เออ
ได้
ไอ้แม็ก แม็กโผล่หัวออกมาเอออย่างนั้นแหละ เออ
อีกแล้ว
หนึ่ง สอง
งานถนัดของเราใช่ไหม
เหมือนจะจับมือกันอ่ะเหมือนจะจับมือกันดูดิเหมือนจะจับแต่ไม่จับเออ
เออได้
นุ่นก็ยื่นมือไปอย่างงี้
ไอ้นุ่นยืดไปมา
เนี่ย
เออ
เออเออทำท่าน่ะ
หันหน้ามา
โอ้ยสร้างภาพดีดีป่ะ
สร้างภาพเก่งแท้
อันนี้คือสร้างภาพ
อันนี้สร้างภาพนะ
เดียว
หยอกกันมาดีมากัน
เพียงเดียวถ่ายให้หน่อย
รถ มึง
นะ
พี่ตีกดถ่ายให้หน่อยสีขาว
ก็ขายให้เดี๋ยวรถมารถมา
เดี๋ยวให้รถมันไปก่อน
เก็บกุญแจนะ
มองกล้อง มองกล้องเลยจ้าหนึ่งสอง
อุ้ยแบบ
เอาไหมเอาไหม
กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
เอาไหมอีกสักลูกอีกเอาอีกสัก
กลับบ้านหลายรอบแล้วไม่ถึงบ้านสักทีเนี่ย
กลับบ้านกลับบ้าน
มองกล้องจ้าหนึ่ง
ทั้งทีขับรถไม่สนใจครับมาสนใจผู้บ่าวกับผู้สาวเนี่ยแหละวะกู
สอง
แม่นบ่ตี
รอทั้งวัน
ทางสิเฮ็ดจังไดก็ทาง อันนี้ตกลงยังไงเนี่ย
กลับบ้านเนี่ยสตาร์ทรถแล้วนี่จะกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเจอผู้บ่าวเมกมาทำไมไม่กลับ
กระโดดลงจากรถก่อนถ่ายรูป
อยากถ่ายรูปคู่
ไม่
ทำไมต้องอายอ่ะ โหลดิทำไมโหลวะ
เดี๋ยว ดูซื้อ
อ่ะ
โอ้ยยกมาขึ้น มันเป็นอย่าง
ผมรู้แล้วที่มา
ทำไม
อันเลขจบเพราะ
คันเร่งจม
สาว
โอ้ปาสิวาปาสิวา
ไม่มุก
โอ้
จริงๆพี่ไปยกดูอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยกลับบ้านจริงๆแล้วอันเนี้ยมันค่ำแล้ว
อ๋อจะเรียกจม
เดี๋ยวแม่ด่า
กลับบ้านจริงๆแล้วได้เวลาแล้วบอ
ไม่เป็นไร ไม่บายสามรอบเราก็ได้รับจากเทือดอก
เออ
เดี๋ยวถามผู้บ่าวเอ้ยถามก่อนว่าเจอผู้บ่าวรู้สึกยังไง
เจอหลายรอบแล้วก็รู้สึกเยอะ
ฮะ
เจอหลายรอบแล้วไม่ได้ตื่นเต้น
รู้สึกยังไง
นี่แอบถ่ายรูปคู่เขาสิจะไปตั้งรูปหน้าปก
เอาคู่กันเอาคู่กันหน่อยเอ้ย
เออ
ถ้าถ่ายแล้วไม่ส่งให้นะ
เอาแม็กยืน เอ้ยแม็กยืนคู่กันหน่อย
เอายังอยากได้อยู่บอ
เร็วๆเอ้ยจะอายทำไมโถ หลบมาหน่อยวะ เอ็งดู
เอานี่เอากล้องแม็กมานี่
หนึ่ง
เดี๋ยว กด stop ให้กด
หนึ่ง
เอาพี่แล้วจัดฉากก่อนจัดฉากก่อน
อ๋อยืนตรงคือเคารพธงชาตินี้
จะทำเหมือนถ่ายบัตรประชาชนหนี
ไอ้นุ่นมันอยากอยู่ใกล้แม็กอะแต่มันทำเป็นท่าแบบเอียงไปใส่น่ะ
เอาดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อยแม็ก
เออด้วยแม็กยืนตรงแต่ว่าไอ้นุ่นน่ะเอียงใส่อะ
โอ้ตายแล้วลูกเขา
ตรงแบบนี้ยืนตรงแล้วทำแบบนี้ตรงแล้วทำแบบนี้อ่ะ
ดูอะด้วยแม็กมันยืนอะ
แล้วจะกลับบ้านแล้ว
เอาแบบยืนอยู่สวนหย่อมอย่างนี้น่ะ
โอ้ยแม็กเออ ยืนเป็นศาลพระภูมิเลย
เอาแบบเคารพธงชาติไม่เอานะ
พอแล้ว
ตกลงยังไงเนี่ย
อะไรจะกลับบ้านแล้วจริงๆกลับจริงๆสตาร์ท
อ๋อ
ตา
เอาไปขึ้นรถได้แล้วไป
อันนี้จะกลับไอ้โน่นกำลังมา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผู้บ่าวร้อยเอ็ดเห็นเด้อทำไงเนี่ย
นะ
ผู้บ่าวร้อยเอ็ดเห็นทำไง
ตกลงไม่ใช่ผู้บ่าวร้อยเอ็ดใช่ไหมที่ขึ้นสถานะ
เราไปหาต่อ
ตกลงร้อยเอ็ดหรือว่าบ่าวแม็กเนี่ยฮะ
คิดว่าผู้บ่าวที่นี่
ตกลงร้อยเอ็ดหรือว่าบ่าวแม็กเนี่ย
สนับสนุนสนับสนุน ตอนนี้ FC ปั่นป่วน
แต่ละบนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เบ้าสนาม